มาดูเรื่องของไข่ไก่กันบ้างนะคะทางด้านของมติคณะกรรมการไข่ไก่และผลิตภัณฑ์นะคะให้เร่งระบายไข่ไก่เบอร์เล็กออกสู่ตลาดนะคะซึ่งก็จะขายถูกกว่าท้องตลาด 10 สตางค์ผ่านทางจุดจำหน่ายไข่ไก่นะคะทั้งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กรมการค้าภายในรวมไปถึงกรมปศุสัตว์นะคะทั้งนี้ก็เพื่อที่จะช่วยดึงราคาไข่ไก่ให้กลับเข้าสู่ภาวะปกติค่ะ นายยุคลลิ้มแหลมทองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวภายหลังเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการนโยบายไข่ไก่และผลิตภัณฑ์หรือเอกบอร์ดว่าในที่ประชุมมีมติแก้ไขปัญหาราคาไข่ไก่ตกต่ำอยู่ในขณะนี้ ซึ่งได้สั่งการให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์กรมการค้าภายในและกรมปศุสัตว์รวมไปถึงสมาคมผู้เลี้ยงไข่ไก่จัดจุดจำหน่ายไข่ไก่เพื่อเร่งระบายออกสู่ท้องตลาดซึ่งสามารถเริ่มออกจำหน่ายได้ในวันพรุ่งนี้พร้อมกันทุกจังหวัดทั่วประเทศโดยจะจำหน่ายถูกกว่าราคาท้องตลาด 10 สตางค์และตามคาดการณ์นะคะในเดือนพฤษภาคมนี้ราคาไข่ไก่จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติที่ราคา 3 บาท 30 สตางค์ โดยขณะนี้ไข่ไก่ขนาดเบอร์ 4-6 ออกสู่ท้องตลาดปริมาณเฉลี่ย 7-8 ล้านฟองต่อวันทำให้ราคาไข่ขนาดเบอร์ 1-3 ราคาต่ำลงอยู่ที่ 2 บาท 60 สตางค์จากปกติราคาไข่หน้าฟาร์มเดือนมีนาคมจำหน่ายที่ราคาฟองละ 3 บาท 10 สตางค์ส่วนราคาต้นทุนอยู่ที่ 3 บาท